ไปกรุงเทพเขาก็อันก็ได้อยู่นี่
โอ้ย พี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกท่าน เอฟ ซี ปามนานลำเพลิน Official ครับ เบิ่งดูครับขณะนี้เวลาหกทุ่มครึ่งหิวข้าวปะนะ
หิวข้าวแล้ว
โอ้ยมันสูตรได้เลย
พอดีอันนั่งอยู่หั่นคิดพ้อว่าเจ้าของตากซี้นไว้ ตากก็ไปตากไว้หัวอันนั่นเด้อนี่
เออ จากแบบใด
หัวน้ำบักจับแหม
เออคิดว่าผมก็คิดว่าเอ้าตอนมาเหี่ยวทีนึงเราจะได้มาเห็นอยู่หั่นว่ามันลืมบ่เพิ่นนี่แหม <laughs> ย่างไปย่างไปเข้าไปในในพุ่นเอ้าที่โอ้ยลืมคิดพ้อ
ย่างย่างซี้น
เออ
มันบ่ว่าแห้งดอกมันหมาดบัดนี้กับข้าวเหนียวร้อนๆเด้บัด
ซ้ำแดดเดียวติแม่นบ่
แม่น
เออพี่น้องเห็นแต่พ่อใหญ่แหลมแล้วมาเห็นไอ้มอดอีกแล้ว โอ้ อากาศหนาวหมอกลงบักจันเลย เขาผู้ใดล่ะ
นี่
โอ้
แล้วมัน
มาเด้อเสี่ยบีเด้อ <laughs>
ข้าวเหนียวไหม้ทำได้
กับกี้เขาครับอะไรเป็นหยังอ่ะโอ้กินสิย่างมาเลยติ
ย่างหมดละ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณหกทุ่มครึ่งหรอ
โอ้ยย่างเข้าใส่หน้าหนาวหน้าหนาวแรกเด้อพี่น้องหนาวแรก
<laughs> แหกหมานเลยว่าติปกติเขาเจ้ากินเขาถือเด้เมื่อกี้เขาคันเขาทันได้ใหม่นี่เพิ่นบ่อยากให้กิน
เขาไหม
เขาบ่ทันใหม่บ่อยากให้กี้เขา
โอ้เป็นหยังอ่ะ
จักมันบ่แม่นแนวว่านะ
ไม่คือว่า
<laughs> จักแม่นหรือบ่แม่นดอกพี่น้อง เห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันเขาทันได้ออกใหม่อย่าไปไปหาข้าวจี่แต่ว่าสมัยนี้เขาเฮ็ดข้าวจี่ขายเนาะแต่ก่อนแต่กี้แต่ก่อนตามิตาบ่นี่ได้ยินแต่ว่าคันเขาอย่าฟ้าวมาใหม่เขาทันได้ขึ้นเล้าอย่าฟ้าวไปจี่ข้าวกิน
นี่อันนี้มันสิหัก ไฟ
โอ้พี่น้องพวกย่างซี้นซี้นเอาไว้ว่ามันซี้นพันปีคือซี้นพ่อใหญ่แหลมนี่บ่
เออ
บ่เอาบ่ตูตัวบรรยากาศหลังฮ้านครับดึกดื่นเที่ยงคืนบ่ได้กันหิวกับพอบัดนี้ล่ะไม้อิหยังกันน่ะไม้ไผ่คือไม้หยัง
บ่ไม่อันนั่นแหมอันเฮามาเล่นยิงบักอิหยังก็
บักบก
เอาใส่ลูกยิงแหม
บักบกบั้งบก
บ่
บ้านเจ้าเอิ้นบั้งหยัง
จับโพะ
ทางสารคามเอิ้นบั้งบก
อยู่บ้านเอิ้นจับโพะ
จับโบะ
จะโพะ
จะโบะ
<laughs>
บ้านผมเอิ้นบั้งบก
เนี่ยเอิ้นบ่คือกัน
บ้านผู้โตเอิ้นอิหยังอะ
แต่ว่าอันหน้านี่เอิ้นบักพะพา
อ๋อผ้าผ้าไม้เนื้ออ่อนที่มันขึ้นนำจั่งซี้
แม่น
บ่แม่นไม้มือสองตัว
บ่แล้ว
ในบักพริกค้างอยู่แถวนั้น
โอ้จัก
<laughs> <laughs> เอามันหิวเอามาย่างย่างไปรถว่าเห็นอยู่พุ่นสุเทียคือนั่งอยู่โคโมอยู่เปิดเขาอันวี่เข้าไปคือเปิดอาจูรูอยู่นั่นซั่นดอกเสียมากครับเพิ่นใดมันหิวข้าว ป๋าอำนาจก็ว่าแต่ไปอาบน้ำมาว่างหายหาทุ่มกว่าว่าหั่นเลยขึ้นไปถ่ายอีหล่าบ่ดีสิย่าง
บ่บ่โอ้ย ย่างเนี่ยมักย่างบ่
ย่างบ่เล่นบ่
มักย่างบ่
เอาไปกินบ่ <laughs>
เออแซ่บเด้
ไปกินน้ำอันแหนมหมูแล้วบางอย่างนี่
ว่า
ย่างไปก็ไปใส่อัน
ทีมงานของอีหล่าไอ้ทีมงานของมานะเพชรบ้านแพงครับ โอ้ลานจอดรถอยู่ข้างหลังพร้อมพี่น้อง มันสุกไปละพี่
มันเป็นซอยจุกับซอยตัว
โอ้ยอย่าว่าเลยคันสุกมันก็สุกเลยเด้คันคันดิบมันก็พอดิบมันก็อันนี้มันได้ยินว่าสุกมาแล้วเนาะนี่แหละครับ โอ้ยเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดไปได้ก็ว่าคนอยู่คนกิน
ละไฟสำนั่นล่ะกำลังดี
ซีนนี่มันซีนนี่เอาผู้ใดก็ให้มากกว่า
อันนี้มันเป็นขาไล่ที่ผมซื้อมานะ
ที่ว่าแต่ลวกแต่มือแรกก็มันสี่มือแล้วบ่
ที่เมื่อเลยเด้
แกว่ามักไว้เนาะ
มักไว้แช่ตู้เย็นไว้แช่น้ำแข็งไว้
มีแต่แนวกินกับทุกมื้อมานี่สี่ห้ามื้อมานี่ผู้นั้นผู้นี้ก็มาให้เพิ่นบ่ได้กินของเก่าเที่ย
เมื่อกับเมื่อ เดี๋ยวนี้เขาเปิดเทอมเปิดโรงเรียนแล้วมันบ่
เปิดแล้วครับ
คนก็จะอยู่บ่โดนไปได้เด้คันผู้ใดมีลูกมีเต้าเนาะโอ้มื้ออื่นวันเสาร์วันอาทิตย์
เออ ผู้อยู่ก็อยู่อยู่ไปเห็นพ่อใหญ่แหลมบ้านแสดงว่าเขาถือกันแล้วขึ้นไปนอนเทิงเรือนแล้ว
ว่า
<laughs>
<laughs>
ขึ้นพอหมู่บ้านนี่ไหม
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เออไปดู
มวยมวยคู่เอกว่ะ
พูน
มวยคู่เอก
แมน แมนได้ยินว่าผิดกันบ่นะจมยังไงกันบ่บ่สอดอกพี่น้อง
ลิ้นกับฟันลิ้นกับฟันธรรมดา
พ่อใหญ่แหลม ว่าสิเอิ้นเพิ่นมากินไอ้ซีนที่แรกว่าค่อยๆไปค่อยๆไปว่า
กำลังเหลือง
ไปกินซีนก็ไอ้มอนเบิ่งดูว่านั่นที่ได้ไปเห็นว่าว่างเปล่าแสดงว่านอนกันไปนอนนำเมียกันแล้วขึ้นไปนอนกันแล้วตีกันแล้วพู้นล่ะครับข้าวจี่อุ้ยบรรยากาศหนาวๆแหมพู้นน่ะพู้นครับโอ้ยพอดีเลยกำลังงาม
กำลังดีกำลังดี น่าเหลืองแล้ว
พี่น้องมึงดูโอ้ยเหลืองเออมากินน้ กัน ป๊าดหมอกลงจัดแต่ว่า <laughs> หลายเนาะ
ได้กินน้ำปลาจังซี่เนาะบัด
<laughs>
ปกติก็ได้กินน้ำปลาจังซี่
<laughs>
มันไปทั้ง
เออ
ระยองทั้งพัทยาหมดเลยนั่น
<laughs> เอาเมื่อวานโอ้เขาเจ้าหมักน้ำปลาเนาะบ่ได้ใส่เกลือเนาะ
อ่า
น้ำปลากับผงชูรสหลามันยังแซ่บ ต้องนัวนัวแน่นั่นล่ะ
ผมเวลาผมมักเนี่ยผมใส่น้ำปลาตัว
เออ
น้ำปลาผงชูรสจบเลย
เกลือนี่บ่ได้กินดอกว่าติเอาแล้วบ่ห้อยห้อยเกลือบ่น่ะ
บ่บ่บ่ บ่
โอ้ย น่าสิห้อยเกลือแล้วเนาะเพราะว่ามันนัวแม่โอ้ย เสียดายเนาะ
นี่
เอาอยู่ขั้วเบิดบ่พ่อ
แม่น
เบิดมั้ง
หนูบ่เอาบ่กินบ่
บ่บ่เอาค่ะ กินแล้ว
แม่ว่าตัดใหม่มาให้
กินแล้ว บ่ นี่เด้ข้างโอ้มันยาวบ่ได้ อุ่นเป็นข้าวฮ้อนซื่อๆเด้เขาสิว่า กับปลาแดกบองฮ้อนๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าข้าวใหม่มาแล้วล่ะบ่ตีดอกให้แม่นแต่กี้แม่เลาสิว่า คันข้าวทันได้ขึ้นเล้าขึ้นหยังอะ อย่าเอาข้าวมาจี่มันบ่เป็นแนว
อืม เขาว่าน่ะ
แม่น ผู้เฒ่าสิบ่ให้เว้าเด้อจะว่าแม่นบ่แม่นดอกจะว่าหาหาลางเปิงบ้านนะ
บ่แม่นบ่แม่นประมาณนี้บ่
ฮะ
อ่ากินทั้งกกตกน้ำตายกินทั้งปลายว่ายน้ำเป็นนี่บ่ประมาณนี้บ่
ก็สิบ่แม่นว่าจั่งซั้นติ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าล่อกินซี้นแซ่บแล้วซั่น
<laughs> อย่าเว้าอย่าว่าเถอะเว้ย เออ พู้นล่ะครับบรรยากาศหลังร้านแท้ของแท้เลย ฟังลำไปนำ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ตัวเด็กน้อยสมัยตะกี้เนาะ
เออ
ข้อยเป็นเด็กน้อยเด้
เออ
ลุงกินน้ำเนาะ
เออ
อุ้ยลุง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 ว่าซั่น
เออ
ผู้ใหญ่บ้านเอ้า บักใดซี่ลุงคนนึงนี่ว่าซั่น
เออ
นี่แล้วสองคนนี่ว่าซั่น ไปหาซี่ได้จังไดมือด้วนนี่นั่น
เออ
ว่านะ
เออ
เอามือจกดากเจ้าของมาดมดูนี่ <laughs>
<laughs> เฮ็ดบ่บัดนี้
เฮ็ดแล้วเนาะ
โอ
จก้ดากเจ้าของมาดมในยานมือด่วนเนาะ
<laughs>
ซุมื้อนี้เขาก็ยังถือเคล็ดลับนั่นอยู่ได้อพ่อ
ว่าอยู่กี่เฮือนบ่
เออ
ยังยังถืออยู่คือเก่าบ่มีผู้ใดกล้าซี้
แม่น ก็ว่าคือล่ะก็อันเดียวกันนั่นล่ะเพิ่นสิตั๋วไปหยังบุ
เขาก็ว่านั่นน่ะเพิ่นตัวเด็กน้อยเนาะ
ห้ามซี้ลุงพู้นน่ะ โอ้ยบรรยากาศคลาสสิกหนาวๆบอมเลยครับ
บัดนี้ก็ว่ากินอ้อยอย่าไปกินทั้งกกเด้อมันสิตกน้ำตายมันว่ายน้ำบ่เป็นว่าซั่น
หมอกบักแห้งเลย <laughs>
โอ้ก็บ่กล้ากินแล้วเนาะ
โอ้ย
หากินแต่ทางปลายแม่อันส้มๆหวานๆเนี่ยจักหน่อยแหน่
เออ <laughs> โอ้ยตายตายโอ้ยก็นอนเสียบีไว้เนาะห้าที <laughs>
ไปไสบุบ่โทรหาข่อยจักเทื่อ
เอาหมวดเราบ่มานี่เหรอพอไปหมวดเยี่ยมไหมว่าได้ล่าหอดเล่า
เราอยู่ไสล่ะ
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละว่ากินน้ำกันครับหลังหาด
มากินนำกันเด้อ
ขั้วยังเกาะ ขั้วยังเกาะ
ครัวท้ายรถ
เออขั้วไทยรถจาก <laughs> ขันขั้วไทยรถนี่เป็นของไอ้คำมอดครับเจ้าของสังกัดแต่ว่าขันขั้วหลังหาดนี่ป้าอำนาจเอามากินน้ำกันโอ้ย
แม่นกูตกใจบัดนี้
ครับ เอาเจอแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายลูกอุ้ย
จ้าสวัสดีค่ะ
ฝรั่งแม่กับลูกไปไป
ค่ะ
เดินทางปลอดภัย
พรุ่งนี้ไปไหมพรุ่งนี้
เจอกันศุกร์เสาร์อาทิตย์กุลาค่ะ
อ๋อโอ้ยเสีย
เอาแล้ว
เปิดเทอม
เสีย
แล้ว
แล้วแม่
บ่ได้ไปวันที่สองบ่
ครับครับ อาจสามารถ
เขาอยู่ไกลแม่อาย
โอ้โอ้โอ้เอาที่สะดวกติ
อันแม่นเอาสะดวก
บ่
อ๋อ
เออ
พรุ่งนี้อยู่แค่ชื่นชม
โรงเรียนเนาะ ลืม
มันเลี่ยนอยู่มันก็ไปใส่มาใส่ยาก
เอาไปไป
ลงกตมกับตายล่ะขาลอยวะล่ะ
มันมานมันมานแม่พ่วงกับน้องโซเฟีย
ขอบคุณค่ะ
ฝรั่งหน่อยกับฝรั่งไง
กลับแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเอาคลิปนี้ไปทำนี่ครับขั้วหลังขั้วขั้วขั้วท้ายรถโอ้ย
กลับแล้วเหรอแม่พวง
หลังงานครับฟังล่ำไปน้ำแค่นี้แหละครับพี่น้อง
แม่พวง